มา มาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขตเมตาน้อย สวัสดีแล้วก็สบายดียามแรงพี่น้องมาทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้แม่ตาน้อยสิพาพี่น้องไปการเขตพี่น้องเอ้ย ไปการเขตแม่ตาน้อยก็บ่ได้ไปพอดีได้มากับสาวบิวแล้วก็เบ้าค่ำพี่น้องเอ้ย ส่วนบ่าวผู้พากับตาน้อยในอยู่นำโพเท้าไม่เท้าตาเฮินพี่น้องเอ้ยไปการเขตมื้อนี้ก็จักสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบรรยากาศมันเป็นชีหนาวๆนะกลับไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะการเขตมื้อนี้นะ ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะ ก่อนจะไปกันเขตแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะมาเด้อถ้าพวกเราว่างๆเด้อมากันเขตนะแม่ตาน้อยเด้อมากันเขตอยู่หน้าในเงินพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อยากกันเขตกะ มาเป็นกำลังใจแม่ตาน้อยแม่ตาน้อยก็ดีใจนะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปหากันเขตแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสำหรับผู้เลิกที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจการเทศคลิปต่อไปตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้มาฮอดบ่อนการเขตแล้วพี่น้องเอ้ยนะสาวบิวก็บอกคำเป็นกะพอเดียวการก่อนแล้วบัดนี้แม่ตาน้อยก็ชิได้การก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นเขตแล้วนะนี่กระปูกระปอกอยู่พี่น้องเอ้ยนั่นลายอีนี่นะ แม่ตาน้อยได้จับก่อนพี่น้องเอ้ย ลายอีพี่น้องเอ้ยนะนี่ แต่แบบโตยังบ่ทันโตบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยโตน้อย ลายอีน้องแต่น้องใหญ่น้อง น้อย นี่พี่น้องนี่ น้อยน้อยนะเอ้ยท่านยังท่านเยอะนะ ตัว ตัวนี้ตุยดีพี่น้องเอ้ย หลายดีพี่น้องเอ้ย โอ้มาเด้อพูดเลยว่างๆเด้อประกันเขตน้ำเม็ดแต่น้อยเด้อมื้อนี้นะ บรรยากาศมันเป็นชีนานาแล้วก็ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยมันก็เลยออกฝนจะตกมาเลยแนวเลยเป็นแนวนี้
พอแล้ว น่าเกต
เจอเขตนั่น
ปูนปูน
เขตไปละ
นานนานนาน
อันนี้นะ
เอาตัวนี้เอาตัวใหญ่เจ้าน่ะเอาตัวน้อย
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยตัวน้อยก็เอาตัวใหญ่ก็เอาพี่น้องเอ้ย
ไปละ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีละเขตนะ
เพิ่มอะ
ก็ต้องมีดิเขาต้องจอด
นี
เออ่
ดิ
นี่พี่น้อง
เธอก็จับเบอร์นั่นกะ
นี่ สาวบิวเพิ่นเห็นเขตหลังค่ำนะพี่น้องเอ้ยนะ อยู่ดินเตะผู้แย่เอามันที่ได้บ่ อืม อ่ะ งอน เราแม่นแนวชีพเนาะ ให้มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะพี่น้องเอ้ยแม่แต่น้อยได้เห็นอีละเขตนะ นะพี่น้องเอ้ยตัวนั้นกะ เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่ อย่างพี่น้องเอ้ยแม่แต่น้อยเห็นอีละเขตนะ อืมตัวพี่น้องเอ้ยลายอีละเขตนี่นะ อืม สาวบิวเป็นได้บ่บิว บิวเป็นกระได นะนี่พี่น้องเอ้ย แม้แต่น้อยได้เห็นกระปาดกระปาดกระปาดตัวผู้พี่น้องเอ้ยตัวน้อยๆนึงตัวแม่แค่นั้นบ่จีใหญ่ๆนี่เนาะ นี่ตัวน้อยอันนี้นะพี่น้องอันนี้ ปาดตัวผู้ลายแล้วไม่เห็นนะ นะพี่น้องเอ้ย หลายล่มก็แห้งเห้าแห้งเห้าละไปแล้ว ฝนจะตกคือละแม่นพี่น้องเอ้ย เขตน้อยนี่มันยังออกนะ ลมพัดกระดอน แต่ก้าวไม่ได้มีลมวันนี้พัดลมอุ้ง มันอยู่ในป่าผักแหวนนี่เนาะก็เลยจะเห็นมัน เขตประเขตน้อยทำเอ้ย อยู่ในป่าผักแหวน นะไปเที่ยวนะตอนนั้นพักลีเจ้านะ โอ้ยเอาดิเตะละ บ่ได้จะไปน้อยเอาดิเตะละ อ้าว ดองก่อนมาท่านมาช้ำ สาวบีขึ้นพี่น้อง จับเอาจับเอาอยู่
ยับได้เท่าใด
อ่าแต่พี่น้องเอ้ยนะพอข้ามยุบเอายุบเอาอยู่ลายนี่อยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นชายอันระบายพายมันชุ่มมานะมันก็เลยมีอยู่นี่นะ อันนี้แม่ตาน้อยไก่จะได้ไปก้านน้ำเขาก็พี่น้องเอ้ยจะน้อยเขาจะได้หลายปะแม่ตาน้อยนี่นะ
น้อง
มันมาเห็นมือ
ไม่บอไม่บอ
หลายนี่พี่น้องเอ้ยนะโอ้ชาวบีเว่นไม่ได้เห็นเขตไอ้นี่นะนี่
อย่าเหยียบมัน
อ๋อตัว
อย่าจับมันเลยเหยียบมัน
ตุยตุยหมดพี่น้องไอ้นี่นะ
เหยียบมันชีวิตก็จึงจับมัน
ใช่แล้วนะ
จังไม่ได้หักแข็ง
ใช่แล้วจ้อยมาที่นี่นะฮะ
เด้อ เออเออ
โอ้ไหลน้ำคุณท่านตัวตุยดีนั้นอยู่นี่นะ แม้แต่น้อยแกน้ำก็ยังไม่ได้อาบพี่น้องเอ้ยมือพุ่นละให้อาบน้ำกะ มากะการคิดเพคิดเพอยู่ในเขตนี่ตัวตุยเอ็นโยน อืม นี่พี่น้องตัวตุ้ยนี่ จับน้องไปพิชาติ มืนไอ้นี่นะ ว้าว ยุบได้แล้วก็ยังไปอยู่ ไหนพี่น้องเอ้ยแม่แต่น้อยเห็นเขตอีละ พี่น้องไอ้ตัวนี้กะ เขีดน้อยเขีดน้อยพี่น้อง มันกำลังจะออกตะดินเต้ นี่นะ บ่คำเป็นได้ยี่บ่บ่คำเจ้านะ
ได้ละ
หาชาไปตองครับพี่น้องเอ้ยจำหากระเว้นลุด ชาวบิวเพื่อนกัน มานยี่บ่ชาวบิวนะ
ไปบ่ละ
ใครอยู่รับท่านมาใช่
หาก็ได้ยิบนิ้ว เขาได้เป็นโถ้ยละ
อะไร อะไรยิ้ม
เขาได้เป็นโถ้ยแล้วตัวเขาก็ได้ยิบนึง
นี่พี่น้องอันนี้
รออีกนู่
ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ไปแล้วตอนนั้น อ้าว จับได้ก็ยังไม่ได้ยังไปอยู่เนาะ อ๋อไปหาตัวใหม่อีกพี่น้อง ไปอยู่ล่ะ ตัวบักใหญ่ๆทั้งนี้
จะไม่อยากจับ
จับจะไป
พี่น้องเอ้ย อยู่พี่น้องพี่ลึกเลยพี่น้องเอ้ยลายอีหลีพี่น้องเอาน้ำกับพี่ท่านนะ
วิธีหักแข็งของมันไว
อืมดีหักแผงมันอีก ถือไม่โคนผมในพี่น้องเอ้ย
หักแล้วนี่นี่วิธีหักแข็งมันไวๆ
อ่าแต่พี่น้องเอ้ยความลายของมันนั่นน่ะ พื้นอยู่โหนไหมก็มีพี่น้องเอ้ยเขตนะอืมเนี่ย
น่ะน่ะ
ท่านไปคือชาวบิววะ ชาวบิวเป็นบุญหดประหกพี่น้อง บนเฮาป่าแห่งกระเต็กตัวนี่ใหญ่ที่ตุ้ยใช่ไหมพี่น้องเอ้ย
ก็น้ำปัก
น้ำปักก็มี อืม
โอ้เอาสวิงมาซ่อนอันนี้มดก็
ดอกแค่เจ้ง
เอาไปขายให้ในถุงไปแล้ว
อืม อย่าไปขายพี่น้องกันในหลายไปขายจะบิวขึ้น ดอกพละพละในเขตนี่
ถ้วยละสิบพัน
หัวคำเป็นในตัวยืดเนาะเขตปะนะ
อึก
เขตเออ กระตาก็ไม่ได้คัดเอาไปนะหอยชิโค ฟาดเมดละล่มบันนี้พี่น้องเอ้ย คือสีเอาเอาเข้ามาแล้วบันนี้ชงชัยพลวิตตกอยู่แมลงถึงชัยตกคักคัก ดอกนี้มัน อ่ะมันนี่อ่ะอ่ะ เอาพี่ดอกไป ป่างาม เอาไปตอกอัน น้องไอตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นแล้วคิดนะ อืมอ้าวไปช้ำๆเอาตัวใหม่อีกพี่น้องตัวนั้นไปนะ
ไหลเสีย
น้องไอเห็นอีละตัวนี้นะตัวยิดีเอพีอยู่ ไอตาน้อยเห็นเข็ดจีน่าพี่น้องเอ้ยจักเอาได้จักไม่ได้นะนี่ จับโอ้ พี่น้อง โอ้ย ตอนนี้หมดกระลายเคสกระลายพี่น้อง พี่น้องโอ้ยจะมันกินไปได้หมดเลยนะ เคสกระลายแล้วนี่หมดกระลายพี่น้องเอ้ยแม้แต่น้องเห็นเขตหลังคำนะนี่ นางเอปีอยู่ จับ โอ้ยเขตหลังคำ
ตั้งท้ายยัง
ลายอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยเขตนะแต่ว่า ไม่เห็นมันใบตองลายพูดนะ ตัวนี้นะพี่น้องเนี่ย
มาผ้าไอ้พวก
ไปเชื่อมดละถึงคณะมนุษย์เชื่อมดละ สามหวานทดตอกเมื่อกี้นี่ ไปมาละ เอ๊ะนี่ไง เจ๋งตู้ ตอนนี้แม่ตาน้อยแล้วก็บอกข้ามแล้วก็ชาบิวนั้นได้ผ้าเดียวยาแล้วพี่น้องเอ้ยการเขตนะเพราะว่าตอนนี้มันก็อัน ประมาณ เก้าโมงจะสิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ยันบาตาน้อยเป็นไห้นะพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยก็จะได้มือก่อนก่อนชิมือก็เยี่ยมมือกระตาก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเขตนะว่ามันจะได้หลายแล้วมันจะได้น้อยมาเยี่ยมมือกระตาแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยนะนี่ ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนะ
อาศัยอะไรของเราเดียวนึง
มาเยี่ยมมือกระตาเบ้าค่ำเป็นพี่น้องเอ้ยนะนี่ บ่าวคำก็ได้ละเติบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวคำเป็นกระตาใหญ่นะชิเลยชาบิวเด้ อ่าชาบีดิ
ของแท้
อืมชาบีก็ได้หลายตืบพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยกะสิได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เก็บกระตาแล้วแม่ตาน้อยกะสิได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยกะเมื่อพบเด็กก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละนี่แม่ตาน้อยกะได้มาเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยเขตที่แม่ตาน้อยการมากะเมื่อเช้าพุ่นละแม่แม่ตาน้อย ยังให้อยู่ให้กินกะหลังจากตื่นตาหน้าเช้ามาแม่ตาน้อยกะได้เฮามาชมเป็นต้นพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยกะได้พาพี่น้องไปหาปั้นแม่ต้นก็พี่น้องเอ้ยชนเขตของแม่ตาน้อยเมื่อคืนนี่นะยังไม่ได้เอ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นละตอนเทงพุ่นละแม่ตาน้อยยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้ นะเป็นต้นของแม่ตาน้อยกับพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้บ่ข้ามไปกระตัดออดตะเงามันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่าเอาไปปั้นนะ คันท่าอันบ่ตัดออดตะเงากะมันปั้นมาได้อันอันแข็งๆมันนะคันท่าเฮาพันชื่อพันได้อันนี้ต้นกะโหบ่เยอะไปเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหากระปูอันนั้นนี่นะบ่คือไฮโลกไฮโลกนะก้นเหลียวพี่น้องเอ้ยไฮโลกนะโหใหญ่
ไปไปหาหมูปั้นไป
งั้นนะโหน้อยพี่น้องเน็ตเพ้อ
เข้าน้ำเปียบที่
โอ้เป่าน้ำเป๊ปซี่พี่นะพี่น้องเอ้ย
เป่า
ยันยันเพิ่นกินน้ำเป๊ปซี่พาเว้นนะ ฮะ ตาน้อยอ่าตาน้อยนะโหนะเฮออะไรชดๆแล้วนะ
นักกะลี
แม่ แม่ตาน้อยกับชาบีก็ได้หามหนโค้งโค้งปั้นไปปั้นเป็นต้นพี่น้องเอ้ยผู้นักอะไรนะพี่น้องเอ้ย ผู้เลิน ว่างๆกับมาเด้อมาอันหามอัน โค้งปั้นเป็นต้นนะแม่ตาน้อยเด้อ ตอนนี้บ่าวโจรแล้วก็สาวบิวผู้พาไปกะได้ปั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นต้นนะ นะ ลงเจอทางไหนทางหลังไงวะ อ่าตก ผู้พาเจอแล้วแม่ เจอแล้วแม่ต้นนะ โอ้ยผู้พาพี่กัน ชาบีมันก็เป็นผู้ย่างยันไป ผู้พาไปนำเป็นต้นมาตะพี่น้อง ตากระตะเชือเข้มันได้
กระซ้ำที่ไหนแม่กระซ้ำได้ กระซ้ำน้อยนี่
ฮ้อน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  ตอนนี้เป็นต้นของแม่ตาน้อยกาได้ปั้นแล้วนะพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยกาที่ได้มือก่อนก่อนที่มือกาเฮ้อพี่น้องเบิ่งเป็นต้นก่อนว่ามันที่ได้ลายจนเลยเป็นต้นปั้นเมื่อกี้นี่นะ พี่น้องเอ้ยเป็นต้นที่แม่ตาน้อยปั้นเมื่อกี้นะ ได้ลายอยู่ได้พี่น้องพี่น้อง ได้สามได้สี่พยางพี่น้องเอ้ยมีแม่นทอนี่นายพุ่นก็มีนะพุ่นนะ ตาน้อยกาที่ได้ยางมาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ก็ฮ้อนก็ฮ้อนไอ้นี่นะ น้ำก็เยอะกินละ ข้าวก็เยอะละ อันนี้แม่ตาน้อยก็คิดได้มือก่อนก็มือพบเดียวกับแม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพอละพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยกาได้มาเอาเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยกาที่ได้หาให้อยู่เฮ็ดกินก็ แกงเขตที่คอยการมาเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยเขตที่คอยการมาเมื่อคืนนี่นะ ไปน้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ยไปกับแปดโมงละเก้าโมงแล้วผัดมาเพราะว่ายันตาน้อยให้นะ ถ้าไปถึงก็นี่นะยันได้ลายก็นี่อันนี้ไปน้อยเดียวนึง อันนี้แม่ตาน้อยก็ได้ล้างเขตกันพี่น้องเอ้ยล้างก็ล้างชื่อคู่พี่น้องเอ้ยอย่ามันดองไป เขตกัน ดองไปแล้ว ดองไปมาแล้วพี่น้องเอ้ยเขตกัน นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขตแม่ตาน้อยกันได้ล้างแล้วล่ะแม่ตาน้อยกันที่ได้แกงก่อนไปนี่ เขตกระล้าง ตำพร้อมดีพี่น้องเอ้ยก็เบอร์ก็มาคิดกัน
กินนะซื้อมาเจ้าก็ซื้อมาบัตร
มันนี่แม่ตาน้อยกับที่ได้แก่งันเขตกับพี่น้อง แกงชื่อเบอร์พักแล้วก็ผักหอมพี่น้องเอ้ย
ว่าไอ้ปลาเลย ไอ้สี่แล้วนะ
คุยนะคุยคุยนะ กูได้คุยนะนอนลงนอนลงไป
ไม่ได้แล้วก็
ฮะ เนอะ ไอ้
โอเคของแม่ตาน้อยกระดองมันมาละเนาะ ตาน้อยกะจะได้ค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยตอนนี้หม้อของแม่ตาน้อยก็ได้พุดละ ตอนนี้แกงของแม่ตาน้อยก็ชุกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยก็จะได้ปรุง หม้อหากินข้าวก็ แม่ตาน้อยก็จะได้ตักแกงหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนี่ยอยู่เนี่ยกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะแกงเขตน้อยเชื่อเบือพักเชื่อผักหอมพี่น้องเอ้ยเนี่ยแซ่บได้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยแกงเขตน้อยมามาพี่น้องมาให้ข้าวแม่ตาน้อยมา เอากินเห็ดหน่อย อ้าว จับเจ้าไหมล่ะ เห็ดน้อยนะ
บ้าน
หืม
มันก็คือคนที่พร้อม
วางงานมันกินอ่ะ นี่นะ อืม เอากระป้อน
ทางฟ้าอยู่ไหม
อ่าเฮ้ยอืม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 
ซาด้วย
จง
อ่ะฮะ
จึงอ่ะ
คือก็มันเพ่งข้อมันได้มา ต้องเพ่งอก ข้อมัน